สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกะสิมารีวิวการนั่นเฮ็ดต้นไม้ให้มันใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมีบางต้นที่เฮาปลูกแล้ว แล้วมันบ่ใหญ่จักเทื่อ มันแคระอะนะครับ ปลูกโดนแล้วหมู่ก็ยังใหญ่ แต่ว่าต้นนั้นที่ปลูกพร้อมกันมันบ่ใหญ่จักเทื่อ ก็สิมี สูตรของผมก็สิมีนี่แหละครับ ที่อันมาเฮ็ดในมื้อนี้ก็สิมี ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก แล้วก็มีขี้ถ่านนี่แหละครับ ผสมกัน ปุ๋ยคอกอยู่ที่ประมาณสองครับ ปุ๋ยคอกอยู่ที่ประมาณสองส่วน ใส่ถ่านประมาณจักหนึ่งส่วนก็พอครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันไปทำลายแบบว่า อันปุ๋ยคอกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าขี้เถ้ามันแฮงแน่นะครับ มันเป็นด่าง ด่างสูงพร้อมนะครับ มันสิขาดสารอาหารโพด ใส่จักครึ่งหนึ่ง จักหน้อยหนึ่งก็ได้ครับ ที่อยู่ประมาณนี้ ถ่านที่ผสมครับ ที่ผมแยกไว้ละ เดี๋ยวผมจะไปโรยอีกเทื่อหนึ่งครับ